มาแล้ว
ตอนมานะหันนะยายเบิร์นนะป้าทอนก็จะไปหาหน่อไม้ก็จะไปหาหน่อไม้
หั่นแล้วหั่น
พอมาถึงแล้วแกว่ายังไง
เลยค่ะ
กูขึ้นภูบ่ได้เพิ่นว่า
เลยค่ะ
<laughs> บอกขึ้นภูไม่ได้ก็อยู่วัดเลยเจ้าเฝ้าวัดว่ะ
ใหญ่ ถุงใหญ่ ฟ้าไปแม่ฟ้าน่ะ ไม่กลัวเหรอ
กวบเอามา
ลุง
เออกลัวแม่
เอามามาเดี๋ยวมันสุกไว้
สวยจังนั่นเห็นไหมตัวค่อยเลี้ยงน่ะสวยเลยเสมอตึ๊บ
สวยเหมือนกับคนเลี้ยงนั่นแหละ
ใส่ก่อนค่อยมัดก็ได้
อืม สวยเนาะ โลนึงถุงละโลถุงละโลพอดี
บางบางถุงก็โลกว่า
อืม
บางอันก็ไม่ถึง
ไอของหนูนะมันจะเล็กนะป้า
เป็นฝามัน
ของหนูอันนี้นะมันไม่ใช่
ฮะ ตัวเลือดสันเฮ้ย
ไม่ใช่อยู่นู่นมาฝามันนะ
นี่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 
เออของหนูมันจะเล็กกว่าเขาของหนูเบอร์สี่สิบอันนี้เบอร์สี่สิบห้า
ว่าจะไปหาทางห้องตึกจะลุ่มไว้อยู่ดิ
นั่นเอ้า ไม่ใช่ป้าดอน
เดี๋ยวพูดแล้วแบบนี้ รวมตรงหน้า
ถ้าไม่ใส่ไม่ได้ละลุง หน่อไม้มันยาวไปหรือเปล่า
เดี๋ยวไปแกงมืออื่นบอกจังหมอ
โอ้ยดู
เอาแม่ป้า เอาเลย
ถ้าความมานนะมีชื่อเป็น
เ
เออ
ที่มอง
คนทำเป็นนะยังไงก็ได้นะ
ที่มองเดือนก็ไปซื้อที่มองน้ำมันลงนะ
เอาไปมองอยู่แล้ว
นี่ก็เราไปหาทางไว้
ทางตรงใด
ไปอยู่ไกลเด้อ
เลยอัน
เฮ้ยเดี๋ยวนี้นะถ้ามาห้วยประสานนะบุ้งไอ้ทูนะครับมันเป็นสารตึกอยู่
ปบี
ยังไม่เคยมาตึก
จะลุงลงนะย่อเงินละบาทละสามละสี่บาทละกันอ๋อจะอ่อนเด็กกันบ้านละถูก
ได้เลยมันแข็ง
มี เบื้องงาน
ป้าก็เอาไปต้มเลย เออ อืมขนาดถุงเดียวก็พอ
ไปเลย
เฮานี่
งามแต่โตนะถอนนะเขา
ขนาดที่ตึกอยู่ป่ายา
จะเอาไปแกงแมลง
แกงลงวัดมืออื่น ขยายออกปะ
บักเทียวมาบ้าง
น่ะได้การ
ตะแก้วลุงดีตะแก้วก็ไปโหดแต่ที่ดื้อเลย มือน้ำโพเมื่อกี้นี่เลยแต่ที่ดื้อห้องเนื้อหอยแผ่นเป็นที่ลุง บาปแก้วเราแต่ที่ดื้อเลย
บักเทียวมาบาง
กูก็แต่ที่เราจะนั่งมาเนี่ย
เก่งได้มันก็
บอกให้เขาหน่อยให้เขานอน
เอาแต่ที่ดื้อนี่แล้วแต่แก้วน้ำท่วมนี่แล้ว
เรามาปลาแบบนอน
แล้วไป
แล้วหา
เอาเผาไปต่ำได้จ้ะอัน
เรามาปลา
เอาไปแกงมาไหมอีตาอันนี้ ก็ค่อยตึกแล้วมองเจ้าหน่อย
บอกแม่เพื่อนมานอนถุง
ฮะ
คะยานาง
เขาแกงละวะเนาะเขาแกงแล้วพอ เดี๋ยวมาบุกจะดี
น่ะมาโบก เนี่ยมาโบก
เยอะกินข้าว
อยู่โน่นก็มี
เขา
มักพริกนะแบ่งเอา
ยังมีภาพป่า กับป่าลุ่งจะได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาที่บ้านก็ได้ ถ้ามีก็เอาถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรพี่ พี่ว่าฉัน <laughs> ยานางพูดกับพระเป็นพี่แล้วไม่ได้ขอโทษขออภัยหลายๆ เอ้ยแย้มบ้านนาเฮาอ่ะเราได้ลงไปพุ้นก็ได้ ชุมไฟเออ คุมไฟนะ วันนี้ถ้าสุกแล้วหนูจะล้างเอาถ่านนะ <laughs> เอาไว้ปิ้ง อุ้ยสะอ่อนฟืนเด้
วันปืน เอาของมาจี้เนาะ
สงสัยจะลุงเขาจะมาละด้องอยู่
คะ
ของมาจี้
ใต้กูบา
เออยันบาปพระ
ใต้กูบาพร้อม
พระปฏิท่องห้องจ้า
เสียค่าคุ้มครองเลย ร่วมด้วยช่วยกันนะทั้งพระทั้งโยมช่วยกันนะบ้านเรามันบ้านน้อยเนาะพระคุมไฟโยมก็มัดถุง <laughs> มาสาธุบุญนำกันนะคะไม่เป็นไร ช่วยกัน อันนี้คือหนูมาทางพีเทโต๊บหูค่อยแต่ผูกโบบโบอยู่หู
นั่นแหละ
นี่หลายฮะเลยของมันก็ขึ้น
มันไหม้หูบ่
เก้าร้อยอันนี้ไม่ใช่ตาแค่ถ้าตาแค่พันหก พันหกหรือพันสองเบอร์สี่สิบ
ไหนไหนก่อน เก้าร้อยเก้าอะไร
อันนี้เก้าร้อยทอนบาทหนึ่ง
แม่ก็มู่บ่แม่ก็มู่บ่แม่
มาใหญ่เบอร์สี่สิบห้าก็มี
น่ะ
เออ
สิบห้าให้มันสองพันไปแล้วเนาะ
มาถ้าตาแค่นะนะมันก็แพงป้าพันสองเบอร์สามสิบหก
โอ้
เบอร์สี่สิบห้านี่ไม่รู้เท่าไหร่หนูก็ไม่เป็นไรหนูเอาแค่หนึ่งได้ก็พอ
นี่แล้วจะได้อยู่ยังเป็นการเป็นงานแล้วมานั่น
มาง่ายรู้แล้วมา
ที่แรกหนูว่าเราเอาเบอร์สามสิบหกมันบอกไม่ต้องเอาหรอกเอาเบอร์นี้แหละเออเอาก็เอาได้การเลย
ตัวใดคือ ตัวใดแข็งแข็งพายาวๆ
หืม
ยัดเข้าไป
เดี๋ยวค่อยกลับบ้านลูกเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว กี่คน ยายเอ็ม
เราก็รู้
ยายเวิร์น
ค่อยหา
ยายดอน
มาค่อยหาแล้ว
ยายบีมีรถแล้วได้อยู่คนจอยๆ
นี่เล่นไหมเพ่
ได้ไหม
ไม่แพ้ขึ้นไม่ได้มันจมแล้วโชคลูกห้าแล้ว
ใช่ในการเด้
ครับเอา
เอามัน
เออ
นี่ก็ยางไปว่าสอนไหนก็ได้อยู่หรือสกูตเตอร์เขาอยู่ห่าง
เถงชิเลย
ก็เยอะ
อ๋อ
ว่ารถมอเตอร์ไซค์ของพ่อการข่อยคิดมานะ
นี่ก็ยางเมื่อก็ได้คือว่า
ใจ
ตอนมาเขาก็ยางมาอยู่ รถมันจอดได้ละยางหอดอยู่แต่ยางเมื่อเขาก็โตนี่ก็ยางได้อยู่แต่มาก็ยางก็ยังหอด
พอนะบุญถึง
เพิ่งใส่เมื่อกี้นี่ป้า
ตัวนี้ใส่เมื่อกี้ตัวนี้
ก็ใส่ก่อนกันแป๊บเดียวเองไม่ใช่หรอ อย่าใจร้อนสิฮะน่ะ เขียวลืมๆอยู่
มีการเฉียวหนึ่งหนึ่งอีก
<laughs> จะไปเลี้ยงงัวบ่ไปไปก่อน <laughs> เดี๋ยวไล่ผู้ใหญ่ไปเลี้ยงงัวแล้วนะเดี๋ยวหนูค่อยทีหลังก็ได้ ผู้ใหญ่รีบพี่ใหญ่ก็กลับก่อนก็ได้ เดี๋ยวพวกหนูเมียนตามหลังก็ได้เนาะ หน่อไม้ยังอยู่ได้แถวนี้ยังไม่ทันได้หาเบิดอะค่ะนี่ ป่า อันนี้จะเป็นดง ดงดงใบเตยของพระอาจารย์นะคะ ตรงอันนี้มันสิเป็นแย้ห้วยลงมา อันนี้ก็สิเป็นแย้ห้วย อันนี้เขาเอิ้นห้วยน้ำจางสมัยตะกอนเนาะ มีพวกกระปูค่ายนะกระปูภูเขาหลายหลายนะคะตะกอนอยู่กับยาเนาะแม่ของยายลำไผ่นะก็มาหาหน่อไม้แถวนี้แหละเดี๋ยวนี้ พระอาจารย์เพิ่นปลูกยอดคอนแคนนะเต็มขึ้นไปข้างบนนู่น มีแต่ของปลูกของฝังแล้วก็มีต้นไม้ยางต้นไม้ยางนาฮะนะเพิ่นกระปลูกแล้วก็ปลูกโอ้ ต้นไม้นานาชนิดเต็มเลยนะคะ อืม ถ้าบ่มีอย่างกะเฮากะมาหาอยู่วัดนี่ล่ะ <laughs> มาข้อข่อยเบิดเลย เดี๋ยวไปดูต้นมะคอก่อน สไลด์ลงนี้เสร็จเนาะ ป่าหลายหลาย ลืมไปว่า มะคอสุก อ๋อหมดแล้ว ตอนมาเมื่อนั้นยังอยู่ได้ขึ้นกินมากับแม่แม่แพ้เนาะ อ๋อหมดแล้วเราไม่ค่อยได้มา เพราะว่านิมนต์พระอาจารย์ไปฉันข้าวในบ้านก็เลยไม่ได้มาถ้ามาก็ได้กินนะก็ได้กินแล้วเมื่อนั้น ปีนี้น้ำดีฝนดีน้ำขึ้นหลายนะคะ เสียงน้ำลงมาจากเขานั่นนี่ หน่อไม้เฮายังหลายอยู่เลย ขาโยกันนี่เอาได้นี่ขาโยนี่ นี่มันตรงอยู่ นี่สองหนึ่งสองสามสี่พอดีค่ะ <laughs> นี่ ได้หมดเลย สามศอกสี่ศอก หนึ่งขา สองขาสามขาสี่ขา ได้นี่นี่ เอาก็ให้เอาปากกานะเอาไปแกงใส่ตัวนั้นก็ได้ปะ ปากการแกเอาไปแกงอยู่ ดูป่ามันบอน ปลาใหญ่ปลาน้อยนะ ค่ะ เดี๋ยวก็ จะเสร็จแล้ว ผิงไฟก่อนลูกเดี๋ยวค่อยกลับบ้าน เร่งไฟ ค่ะ ประมาณ สองร้อยหรือสามร้อยถุงนี่แหละวันนี้แต่ว่าก็ถุงใหญ่นะคะถุงละโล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 ถุงเล็กก็ผสมผสานกันไปแต่ก็ ถุงใหญ่จะเยอะกว่าถุงเล็กไงเพราะว่า เราทำซึงใหญ่นะเรารีบทำรีบเสร็จไงอืม ค่ะก็ขอบคุณ แม่แม่บ้านป้าไม้นะคะ ที่มาช่วยพวกเราแล้วก็ชาวบ้านของเรานะคะ ที่ช่วยกันหาหน่อไม้อาจในวันนี้นะ เพื่อจะรอกฐินเดือนพฤศจิกาวันที่สี่ที่ห้านะคะ ของพี่อุ้มกับชาวบุรีรัมย์นะคะ เพิ่นหามานะ ค่ะค่ะขอบคุณพี่อุ้มและ แม่ เอฟ ซี ทางบุรีรัมย์เด้อค่ะคลิปนี้ฝากไปเพียงเท่านี้นะคะ เตรียมไว้รอแล้วนะหน่อไม้บ้านเราของฝาก ค่ะ เยอะเลยชาวบ้านร่วมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ